สวัสดีครับนี่ครับเราก็พบกับทีมงานเก็บมะพร้าวนะครับ
โอ้โห
ครับต้องขุดหากันเลยครับ
แหวกเลยครับ สายแหวกแล้วครับอันนี้
ลงมาอยู่ มันแทบจะขุดลงไปในดินเลยครับนี่ครับ
ไม่ได้ลงไปจะโดดครับ
ใส่แวกครับ มาอีกแล้ว
สายแหวก ต้องแหวกโดนมาแล้ว
ครับ ใส่แวก
โอ้โห
จะแหวกเจอข่าวโมโจะหรือดำโมโจะ
โจโล
ขาวโจโละหรือดำโจโละครับต้องใส่แหวกครับ ข้างบนโจโละไม่เอา
ไหน
นี่ไง
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวก่อน
อ๋อออกลูกครับต้นมะเดื่อออกลูกเป็นมะพร้าวครับ
เป็นมะพร้าวแล้ว
นี่ครับมะเดื่อออกลูกกันเป็นมะพร้าวแล้วครับ
เป็นมะพร้าวไปแล้วสิ โอ้ โอ้โห
ขาวโจโละหรือจะเจอดำโจโละยังไม่รู้เลยครับแหวกกันใหญ่ ท่านผู้ชม นี่ครับ
หอมปลูก
ผมโปกครับใส่แหวก นี่ครับแน่นอนครับใส่แหวกเจอก็ใส่แหวกหน่อย
โอ้ ไหนนี่
นี่ครับ
โจโล
นี่ครับ
โอ้โห
ขาวโจโละนะครับ นี่ครับใส่แหวก ไม่ต้องกลัวครับเราแหวกกันไม่ต้องกลัว เพื่อจะเจอข้าวโจโละ ถ้าไม่เจอข้าวโจโละเจอดำโจโละก็ตัวใครตัวมันนะครับ
โอ้โห
โอ้โหไม่ต้องกลัวทีมงานแล้วแน่นอน เดี๋ยวจะขึ้นอย่างเดียวเดี๋ยว FC ก็จะเบื่อเราใช้วิธีการเก็บมั้งนี่ครับการเก็บ นี่ครับ นี่ครับการเก็บมะพร้าว
หอมปลูก
ไปครับ
โอ้โห
งอกเงือกเราเก็บหมดครับท่านผู้ชม
ไม่เหลือครับ
นี่ครับ
เราจะต่อว่าเราได้
ใช่เราเก็บไม่หมด
เก็บมันไม่เกลี้ยง
ทีมงานนี้ไม่ต้องกลัวครับหลงเหลิงไม่มีเรา พร้อม
จิ้มจิ้มจิ้ม เฮ้ย
ไอ้ บักจาวไหมไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง หลบไปดี
เอาดิครับนี่เรา
หล่นตีลุ้นหน่อย
จะลงได้ไหม FC
จะหล่นไหม
เอาละครับ แทงยังกับสนุกเลย
นี่ครับ
นี่ครับ แดงโจ๊ะโละเลยครับ
นี่ครับ เรารู้ไงดีครับมันขบกันนะตอนนี้ จะแก้นกยังไงดี
ใช่ครับ
ชั่ว เรียบร้อยครับแตก <laughs> รู้ทะลุไปแล้ว
เอาละครับ ดำประกบเขียวแล้วครับ
โอ้โห ลงหลุมแล้วเรียบร้อย
ลงมาแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบ
โจโล
ข่าวโจ๊ะโละนะครับ
เหลืองมาเลยครับเหลืองโจ๊ะเลยครับนี่
ต้นนี้ไม่เอาเอาวะ
โอ้ใหญ่เกินไป ไม่สวยไม่สวย อันนั้นไม่เก็บไปปลูกต่อครับปลูกต่อเลย
นี่ครับ
ปล่อยเข้าไป เรียบร้อยครับ
หอมงอก
พร้อมปลูก เหลืองอ่อยครับ
อ่อยเลย นะครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ขอตีชีพลงน้ำนะครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ ทีมงานเราก็ลงน้ำไปแล้วนะครับ ลงไปหาอะไรกินก็ไม่รู้ สวัสดี